แม้ทำลูกผมเป็นขนาดนี้เนี่ย ผมเอางี้นะผมถึงกับช็อกเลยนะ
ตอนนี้
ฮะ
ยังเป็นพี่น้องกันไหมครับกับสมเด็จฮุนเซน
เคยเป็น
เคยเป็น
เคยเป็น ก็ตอนนี้ไม่เป็นกันแล้ว
แม้ทำลูกผมเป็นขนาดนี้เนี่ย
ถือว่าหนักไหมทำหนักไหมหนักเกินไปไหมสำหรับคนที่รู้จักกันมา32 33 ปีนะ ถือว่า33 ปีนับตั้งแต่ไปลงทุนที่กับ
นี่ ถึงความรู้สึกช็อกความ
ช็อก
ช็อก
รู้สึกเลยว่า
เดี๋ยว
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ท่าน ผู้ชมถ้าแบบโฟกัสใกล้ผมจะรู้เลยมีน้ำตา
อ่า
นี่ถ้าแบบนี่ผมนั่งสัมผัสได้เลยพูดคำนี้
เนี่ย
ช็อกเรื่องที่ฮุนเซนออกมาอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
เพราะ
ช็อกที่ฮุนเซน ปฏิบัติ
ไม่เคยคิด
เอางี้ดีกว่า
การนั้นและกับลูกตัวเองด้วย
ไม่ใช่
นี่ขึ้นภาพมาเลยเนี่ยสนิทกันมาก
เรื่องทั้งหมดเนี่ยเอาจะเล่าให้ฟัง นี่ มันลูกเนี่ยก็จะโทรคุยกับผมตลอด
นะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเดี๋ยวจะไปที่โรสบูด จะไปพบกับฮวด
อ๋องวดที่คนแปล
ว่าที่ คนแปล
ฮวดเขา
พี่งวด
จะต่อสายให้คุยกับ ฮุนเซน
แสดงฮุนเซนต้องการที่จะมา
เดี๋ยว พูดกับอิง
พูด ไม่ใช่ทางเราอยากพูดทางนู้นต้องการพูด
เขาอยากมาพูด
โอเคครับ
ทีนี้ก็เขาเนี่ยอิงก็เลย นายกก็เลยชวนรัฐมนตรีภูมิธรรมซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมขณะนั้น
ครับ
รัฐมนตรี มาลิศรัฐมนตรีต่างประเทศ
อ่า
ครับ
แล้วก็หมอพรหมินทร์เลขานายก ไป3คนไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อเพื่อจะคุย
อยู่ในที่
ไม่ได้ไปคนเดียว
พร้อมๆกัน อ่า
ไป 3คนอยู่ด้วยกันเพื่อรอว่าจะพูด
เพื่อ รอรับสาย
รอที่จะคุยกับฮุนเซนฝั่งโน้น
ใช่
โดยมี
แล้ว
หวดอยู่ฝั่งนี้
หวดอยู่ฝั่งนี้ รอ3ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เขาหลับ
บอกอ้างว่าหลับ
เขาถ่ายรูปมาให้ด้วย
ถ่ายรูปถ้าหลับให้ดูด้วย
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อก็บอกไงข่าวอ่ะ
อ๋อ
ข่าวบอกว่าหลับ
เสร็จแล้วเนี่ย
3 ชั่วโมง
พอสัก ไม่เกือบ3ชั่วโมง
ครับ
ก็2ชั่วโมงกว่าโทรมาบอกผมว่ากลับไปลูกไม่ต้องไปรอหรอก
อ่า
ผมก็ลูกก็สัก2ชั่วโมงกว่าๆก็กลับ พอกลับไปแล้วนะก็คณะที่จะมานั่งอยู่ด้วยกันก็แยกย้าย
ก็แยกย้ายกันไป
ก็กลับ
กลับ
อ่า
มันโทรเข้ามือถือส่วนตัว
โอ้แส
อ๋อ
เพราะมันรู้เบอร์
ดงว่าเขารู้ว่านายกอิงกลับแล้วออกแล้ว
สงสัยจะระหว่าง2ชั่วโมงไม่ได้หลับหรอกเตรียมอัดเทป
อ๋อ
อ๋อแต่ต้อง
อ๋อ
และ
มีคนบอก
ต้องมีคนบอกเขา
ต้องมีคนบอก
ว่าออกแล้ว
ฮุนเซน
ว่า คงน่าจะรู้ว่า
โทษทีครับ
เรามีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ด้วย
ต่างประเทศอยู่
เขาต้องมีรู้ ว่าอย่าโทรตอนนี้ถ้าโทรตอนนี้มีแบบเหมือนกับเหมือนโปรโตคอล
รอจังหวะว่า
และเสร็จแล้วเนี่ย
ให้นายกอิงอยู่คนเดียว
โทรเข้ากิ้งเข้าส่วนตัวเลย
อ๋อ
โอ้โหนี่
แสดงว่าคนแปล
เทคนิค
นี่
ไปบอกว่า
เล่ห์เหลี่ยม
คนแปลไปบอกว่าคนแปลไปบอกก็ว่า
เยอะนะ
ไม่รู้เหมือนกันแม่มัน ก็น่าเจ็บใจว่าทำได้ยังไงเนี่ย
เพราะนั้น ตอน บอกว่าหลับไปเกือบ3 ชั่วโมง แล้วพอนายกอิงออกแล้วก็อยู่คนเดียวเลยโทรเข้ามา
ใช่
โอ้รู้จังหวะเลยนะ
นายกอิงก็ต้องรับ
ต้องรับสิ
ไม่มีคนอื่นไม่มีท่านเลขาไม่มีหมอไม่มีใครแล้ว
ทีมนั้นก็ไม่อยู่กลับไปแล้วแยกย้ายกันแล้วไง
ความมั่นคงไม่มีใครอยู่
เรา เดิมทีเราตั้งใจจะ
อ๋อ
ไปคุยกันแบบ ให้มันมีข้อมูลมีอะไรที่คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อเป็นโปรโตคอล
อ่า
เป็น
ชัดเจนอ๋อจังหวะ
แล้วตอนหลังเนี่ยนอกจากเอาคลิปนั้นแล้วเนี่ยฮุนเซนก็มาโจมตีท่านเยอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรในเมื่อความสัมพันธ์มันจบก็จบไป
จบเลย
จบไปไม่มี
ตั้งแต่เกิดเหตุ
คือ
ครับ
ผมพยายามสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ
เนี่ยจะถามว่าคนที่แบบรู้จักกันทำไมมัน
วิเคราะห์ยังไงวิเคราะห์ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ครับ
ท่านวิเคราะห์ยังไง
ฮะ
ว่าทำไมฮุนเซนทำอย่างนี้
คงไปเหยียบตาปลาอะไรเข้าไปสักอย่าง
อะไร
เอางี้ผมจะได้ฟังผมจำวันที่ไม่ได้ วันที่ เขาถอนกำลังเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม
อ่า
วันอาทิตย์ครับ
คืนวันศุกร์ผมดูเนชั่น
ครับ
เนชั่นนี่แหละ
บอกว่ามีการเคลื่อนกำลัง 12,000 คนไปที่ชายแดน
อ่า
ครับของเขมร
ผม ของเขมร
ครับ
ครับ
ผมโกรธมาก ผมโทรไป หวด เฮ้ยบอกเจ้านายวันนี้กูไม่อยากพูดเองพูดเองเดี๋ยวเกิดอารมณ์คุมไม่อยู่เว้ย
อืม
ไปบอกเลยนะ ว่าตกลงลูกเราเนี่ยเป็นผู้นำทั้งสองประเทศเราจะทำสงครามกันใช่ไหม
อ๋อ
เอานี่โทรไปหางวด
บอกให้หวดบอกเดี๋ยวนั้นเลยว่าเป็นคำพูดผมให้ไปบอกเลย
อ่า
ไม่โทรตรงไม่โทรตรง
โทรตรงกลัวคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยมันจะไป
กลัว
แรงไป
อ่า
ฮุนเซนอัดเทปอีกนะ
ตอนที่ท่านเป็นนายกก็มีปัญหาทีหนึ่งปี 46
ก็เริ่มโปเชียงตงจำได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ